วัฒนธรรมองค์กรหมายถึงค่านิยม ทัศนคติ และความเชื่อที่ทุกคนในบริษัทมีร่วมกันเกี่ยวกับองค์กร โดยที่วัฒนธรรมขององค์กรจะส่งผลต่อการกระทำและการตัดสินใจของพนักงาน สุดท้ายแล้วก็ไม่มีผู้บริหารคนไหนที่จะสามารถเดินตามพนักงานได้เรื่อยๆทั้งวัน หมายความว่าผู้บริหารจำเป็นต้องเชื่อใจและปล่อยให้พนักงานทำงานด้วยตัวเอง แต่อะไรคือสิ่งที่แตกต่างระหว่างองค์กรที่มีพนักงานที่มีใจพร้อมบริการลูกค้า องค์กรที่มีพนักงานที่พร้อมจะเสี่ยงทำอะไรใหม่ๆ และองค์กรที่พนักงานกลัวจนไม่กล้าทำอะไรเลย เราจะเห็นได้ว่าวัฒนธรรมองค์กรที่ดีก็คือ วัฒนธรรมองค์กรที่สอดคล้องกับวิธีการทำงานของธุรกิจ ธุรกิจที่อยากสร้างนวัตกรรมเยอะๆ ก็ต้องสนับสนุนให้พนักงานกล้าที่จะลองทำอะไรใหม่ๆ ถึงแม้พนักงานอาจจะมีโอกาสทำผิดบ้าง จนองค์กรอาจเสียหาย แต่ในตรงกันข้าม ธุรกิจที่มีการทำงานซ้ำ ทำงานอย่างเดิมทุกวัน ก็อาจจะสร้างนวัตกรรมองค์กร ให้ทำงานตามกฎระเบียบเพื่อลดความเสียหายจากการทำผิดพลาด